สูตรนะครับใช้เวลาสั้นๆไม่นานนะครับเพื่อจะแนะนำหลักสูตร MPA ออนไลน์ครับซึ่งเป็นหลักสูตร เรียกว่าเป็นหลักสูตรออนไลน์หลักสูตรแรกของคณะที่ จำเริญอายุมาถึงเจ็ดสิบปีแล้วนะครับ <laughs> ที่เป็นหลักสูตรออนไลน์หลักสูตรแรกของคณะจริงๆครับเพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสเจ็ดสิบปีของทางคณะนะครับอย่างที่ผมได้เรียนให้ทราบไปแล้วครับว่าท่านอาจารย์พลอยนะครับรองศาสตราจารย์ดรพลอยสืบวิเศษเป็นประธานคณะทำงานพัฒนาหลักสูตรออนไลน์อันนี้ขึ้นนะครับก็เลยจะขออนุญาตนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์พลอยช่วยแนะนำภาพรวมของหลักสูตร MPA ออนไลน์ให้ให้ให้พวกเราได้ฟังสักนิดหนึ่งครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีท่านรองนะคะแล้วก็ท่านผอ.แล้วก็ท่านผู้บริหารแล้วก็คณาจารย์นักศึกษาทุกๆท่านนะคะก็อย่างที่อาจารย์ชุมพลได้กล่าวไปแล้วนะคะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีมากๆเลยแล้วก็คณะเราเนี่ยนะคะก็ได้พยายามผลักดันหลักสูตรออนไลน์มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วนะคะแต่ว่าอาจจะเป็นด้วยเรื่องของเอ่อความเข้าใจนะคะของของ หลายๆท่านนะคะว่าเรื่องการสอนการเรียนออนไลน์เนี่ยมันจะประสบผลสำเร็จไหมผู้เรียนจะสามารถที่จะเรียนได้เหมือนกับเรียนในห้องเรียนหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็เป็นสิ่งที่ทางสถาบันเองเนี่ยก็ก็ตั้งคำถามมาตลอดนะคะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราจะพบว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วนะคะแล้วก็โดยเฉพาะสาขาของเราเนี่ยเป็นสาขาที่ ส่วนใหญ่แล้วข้าราชการจะนิยมเรียนกันเพราะฉะนั้นข้าราชการที่อยู่ในช่วงโยกย้ายงานหรืออะไรพวกนี้นะคะหรือว่าเรียนกับเราที่ศูนย์บางศูนย์เรามีทั้งศูนย์ที่กรุงเทพแล้วก็ศูนย์ต่างจังหวัดนะคะบางทีเรียนไปแล้วก็ย้ายถูกย้ายนะคะปัญหาก็คือต้องวิ่งไปหาศูนย์ที่เรามีนะคะก็บางคนก็เลยลังเลก็ไม่ได้เรียนสักทีนะคะก็เลยคิดว่าการตอบโจทย์วิถีชีวิตของคนรุ่นใหม่ด้วยอ่ะก็อยากจะมีหลักสูตรออนไลน์ขึ้นมาเพื่อที่ว่าใครจะเรียนที่ไหนก็ได้นะคะอยู่ตรงไหนก็เรียนได้แล้วก็เราหลักสูตรนี้ภาพรวมก็คือจะเห็นว่ามีจริงๆคณะเนี่ยก็มีคณาจารย์หลายๆท่านช่วยกันพูดคุยกันมาระยะหนึ่งนะคะแต่ว่าก็จะมีอาจารย์รุ่นน้องๆหนุ่มสาวเนี่ยค่ะที่จะเข้ามาช่วยด้วยเพื่อที่ว่าจะได้ตอบโจทย์แล้วก็เข้าใจกับคนรุ่นใหม่มากด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยนะคะก็เลยก็เลยได้คิดกันมานะคะก็มีท่านรองวิชาการท่านรองแผนอยู่ด้วยนะคะในชุดของพวกเราเนี่ยซึ่งจริงๆก็จะ หมดวาระนะคะในวันที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่างานต่างๆเนี่ยก็ยังคงช่วยกันทำต่อไปนะคะแล้วก็หลักสูตรนี้ก็เป็นหลักสูตรที่เราคิดว่าจะให้ผู้ที่สะดวกอยู่ที่ไหนก็เรียนได้เนี่ยค่ะเรียนในวันธรรมดาช่วงตอนเย็นนะคะหกโมงถึงสามทุ่มก็คือท่านเลิกงานแล้วกลับไปบ้านได้สบายๆนะคะก็จะเรียนเช่นเป็นวันอังคารพุธพฤหัสแบบนี้นะคะแล้วเสาร์อาทิตย์ก็มีเวลาไปใช้ชีวิตได้นะคะก็จะทำให้อาจจะเหมาะกับกับวิถีชีวิตของหลายๆท่านด้วยนะคะตอนนี้ก็ได้เตรียมทางด้าน วิดีโอนะคะสำหรับแนะนำนะคะในภาพรวมอยากจะให้ ทุกๆท่านได้เห็นภาพนะคะสักเล็กน้อยก่อนค่ะ เรียนนะคะว่าให้ให้ดูหลักสูตรเล็กน้อยนี่ยังไม่ทันกระพริบตาเลยจบแล้วนะคะ <laughs> เร็วมากเลย <laughs> งั้นก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังดีกว่านะคะรู้สึกว่าน้องๆจะจะเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่นะคะสำหรับตัวของคณบดีเองสมองยังไม่ทัน process จบไปแล้วค่ะนะคะอันนี้ก็เห็นว่าโลกปัจจุบันนี้มันไปไกลจริงๆนะคะก็เรียนว่าหลักสูตรนี้นะคะก็ไม่ได้ต่างกับหลักสูตรที่เป็นหลักสูตร onsite นะคะเราก็ทำด้วยการประกันคุณภาพต้องบอกว่าหลักสูตรนี้ได้รับการประกันคุณภาพจาก เอ ยู เอ็น คิว เอ ซึ่งเป็นการประกันคุณภาพในระดับอาเซียนนะคะของหลักสูตรเราเนี่ยเป็นหลักสูตรแรกของประเทศไทยนะคะแล้วก็เป็นหลักสูตรแรกอีกเช่นกันที่ได้รับการประกันคุณภาพในระดับอาเซียนนะคะซึ่งตอนนี้ทางจุฬาธรรมศาสตร์อะไรต่างๆก็ได้ทยอยกันเข้าเข้าประกันแล้วนะคะแต่ของเราเนี่ยก็ก็ได้เป็นผู้นำไปแล้วนะคะที่หลักสูตรเนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวปริญญานะคะก็จะเป็นรัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตก็คือ เอ็ม พี เอ นะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของการศึกษาตามแผนขอก็คือไม่ต้องทำวิทยานิพนธ์นะคะทำแค่ศึกษา ไอ เอส Study ศึกษาอิสระนะคะหลักสูตรก็จะมีความ ระยะสั้นกว่าในที่จะเรียน onsite นะคะ onsite เนี่ยประมาณสองปีนะคะถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเราพยายามที่จะตอบโจทย์โดยการให้หลักสูตรเนี่ยศึกษาประมาณ หนึ่งจุดห้า นะคะปีครึ่งนะคะด้วยวิธีการเรียนแบบ block course system ก็คือเรียนครั้งละหนึ่งวิชาก็คือสามหน่วยกิตนะคะเป็นเวลาทั้งหมดประมาณสี่สัปดาห์นะคะก็รวมทั้งหมดเนี่ยสัปดาห์หนึ่งก็เรียนประมาณสี่สิบห้าชั่วโมงต่อหนึ่งวิชานะคะก็เรียนไปสี่สัปดาห์ก็หมดไปแล้วนะคะหนึ่งวิชาแล้วก็จะมีเรียนอย่างที่แจ้งไปแล้วก็คือเรียนวันอังคารพุธพฤหัสนะคะสิบแปด นถึงยี่สิบเอ็ด น ทีนี้จะครบหลักสูตรได้เนี่ยก็ต้องเรียนประมาณ สิบสาม วิชานะคะ ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเองเลยก็คือการสอบประมวลความรู้นะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะหลายท่านก็อาจจะ ติดว่ายากนะคะ บางที่ก็เรียนไปแล้วจะจบแน่ๆนะคะ ไม่จำเป็นต้องมาสอบ แต่ก็ต้องบอกว่าการที่เรียนแล้วมีการสอบประมวลความรู้เนี่ยจริงๆในระบบราชการด้วยนะคะ ถ้าจบจากคณะเราเนี่ย โอกาสในการที่จะได้รับเลือกเนี่ยค่อนข้างจะมีผลเหมือนกันกับสถาบันการศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆมันก็ไม่ได้เรียนยากมากนะคะ เพียงแต่ว่าจะได้มีการสอบเพื่อให้มั่นใจว่านักศึกษาของเราเนี่ยมี ความรู้ความสามารถนะคะ เหมาะแล้วก็เข้ากับ learning objective ของหลักสูตรนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการมั่นใจว่ามีบัณฑิตที่มีคุณภาพนะคะ ค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรก็ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสอง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันสองร้อย บาทนะคะ ก็จะมีภาคการศึกษาที่หนึ่งนะคะ อันนี้คร่าวๆเนาะ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย นะคะ ภาคฤดูร้อน หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย แล้วก็อีกสองภาคก็คือ ห้าพัน เอ่อ ห้าหมื่นสองพันสองร้อย นะคะ ก็ราคาจับต้องได้นะคะ ก็จะเป็นใครบอกว่าของดีราคาถูกไม่มี อันนี้น่าจะถูกกว่าหลายสถาบันนะคะ แต่ว่าคนเลือกน้อยเพราะยาก <laughs> นั่นอาจจะเป็น perception นะคะ วิชาสาขาเนี่ยจะเป็นเอกการจัดการสำหรับนักบริหารนะคะ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบเก้า หน่วยกิตเป็นวิชาหลักเนี่ยนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ วิชา แล้วก็วิชาเอกนะคะ ทางด้านการวางแผน การประเมินสมรรถนะ แล้วก็การวิเคราะห์การเงินและงบประมาณอีกสามวิชานะคะ ส่วนวิชาเลือกเนี่ยนะคะ เราก็จะเป็นวิชาเลือกพวกระบบเศรษฐกิจโลกเชิงพลวัตนะคะ การจัดการนวัตกรรมเทคโนโลยี นักบริหารและการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ นโยบายสาธารณะและนวัตกรรม แล้วก็จะมีวิชาที่เป็นศึกษาตามแนวแนะ ก็จะเป็นในเรื่องของกฎหมายนะคะ ส่วนวิชาค้นคว้าอิสระเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการทำ independent study อย่างที่ว่าแล้วนะคะ ก็คือประยุกต์ความรู้ไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งตรงนี้หัวข้อที่นักศึกษาจะเรียนได้จะทำได้เนี่ย ก็จะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับหน่วยงานที่ตัวเองทำงานอยู่ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีอาจารย์ที่ปรึกษาซึ่ง มีตำแหน่งทางวิชาการนะคะ แล้วก็จบปริญญาเอกนะคะ สำหรับคณะเราเนี่ยก็จะมีสัดส่วนอาจารย์ก็อาจารย์ประจำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ จบปริญญาเอกทั้งหมด แล้วก็ จะมีอาจารย์ที่ยังไม่ได้ตำแหน่งทางวิชาการ น่าจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่เหลือนั้นก็ส่วนใหญ่จะตกอยู่ในช่วงของ รองศาสตราจารย์นะคะ กำลังจะขอตำแหน่งศาสตราจารย์กันอีกหลายๆท่านนะคะ แล้วก็ที่เหลือก็ส่วนสักหนึ่งในสามก็จะเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์นะคะ ก็ทุกท่านก็จะมีความรู้ในด้านการทำวิจัยนะคะ แล้วก็ ได้สามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการบริหารงานภาครัฐได้ดีนะคะก็นักศึกษาที่มาเรียนกับเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็นรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เป็นข้าราชการนะคะก็จะได้แก้ปัญหาในหน่วยงานในอย่างตรงจุดโดยที่มีอาจารย์ที่ปรึกษานะคะคอยแนะนำแล้วก็เราก็จะมีการนำเสนอผลงานแล้วก็เผยแพร่ผลงานด้วยนะคะทางทางเว็บไซต์ของคณะซึ่งทั้งหมดนี้ก็อยากจะ เรียนให้ทุกๆท่านทราบนะคะในภาพรวมก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีรายละเอียดนะคะซึ่ง คณะทำงานนะคะซึ่งเป็นหนุ่มสาวรุ่นใหม่ไฟแรงก็จะค่อยๆเล่าให้พวกเราฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์พลอยมากครับฟังดูจากวิชาแล้วเนี่ยนะครับก็ก็เป็นไปตามนะครับปณิธานของคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับคือประยุกต์ความรู้สู่การปฏิบัตินะครับการดีไซน์การออกแบบวิชาต่างๆนะครับก็คำนึงถึงการนำความรู้ไปสู่การปฏิบัตินะครับเพื่อจะฝึก practitioner นะครับผู้ปฏิบัติงานในระบบราชการนะครับให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญเพิ่มมากขึ้นนั่นก็เป็นปณิธานของคณะที่ก่อตั้งมาราวเจ็ดสิบปีแล้วนะครับในลำดับต่อไปครับเราเห็นภาพรวมของหลักสูตรแล้วนะครับโครงสร้างรายวิชาแล้วนะครับอยากจะไปที่ท่านอาจารย์วิชากรสักนิดหนึ่งครับช่วยอธิบายรูปแบบการเรียนการสอนรวมไปถึงเทคโนโลยีที่เราจะใช้เนาะเพราะว่ามันเป็นการเรียนการสอนผ่านออนไลน์ครับบางท่านก็กังวลครับอาจารย์ครับว่าเทคโนโลยีที่ใช้มันจะยุ่งยากเกินไปหรือเปล่าใช่ไหมครับเราจะเราจะเข้าถึงมันได้ง่ายหรือเปล่าครับเชิญอาจารย์อธิบายเรื่องนี้นิดนึงครับ
อ่าขอบคุณครับก็เดี๋ยวจะพูดเกี่ยวกับเรื่องลักษณะรูปแบบการเรียนการสอนนะครับแล้วก็ในส่วนของกลุ่มเป้าหมายเพื่อให้ความชัดเจนขึ้นนะครับก็คือว่าในส่วนของรูปแบบการเรียนการสอนเนี่ยลักษณะคือเราจะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกันในแต่ละวิชาครับส่วนแรกก็คือเป็นการเรียนสดออนไลน์นะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ที่ท่านอาจารย์พลอยได้พูดไว้คือว่าเราจะใช้ช่วงระยะเวลาวันทำการนอกเวลาราชการก็คือวันอังคารพุธพฤหัสช่วงเย็นนะครับซึ่งเนี่ยจะใช้โปรแกรม เอ็ม เอส Teams นะครับซึ่งมันก็คือคล้ายๆโปรแกรม Zoom ที่เรา สามารถที่จะประชุมออนไลน์นี่แหละครับแต่ว่าเราใช้เป็นการเรียนการสอนตรงนั้นแทนนะครับซึ่งในส่วนของการเรียนการสอนสดตรงนี้เนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาราวๆประมาณสักยี่สิบห้าชั่วโมงนะครับขณะที่มันจะมีอีกส่วนหนึ่งประมาณเกือบครึ่งหนึ่งอ่ะอีกยี่สิบชั่วโมงครับเราจะใช้การเรียนแบบเรียนด้วยตัวเองหรือ self-paced learning นะครับที่จะเป็นรูปแบบ e-learning เอ่อไม่แน่ใจว่าหลายๆท่านคุ้นเคยหรือเคยลองเรียนของอย่างเช่นจุฬามูกหรือว่าที่จะเห็นภาพชัดเจนหน่อยอาจจะเป็นของ LinkedIn แล้วก็ของ Coursera แล้วก็ edX เงี้ยครับที่มหาลัยชั้นนำก็ทำกันก็คือลักษณะการเรียน e-learning คือมันจะไม่ได้มีแต่วิดีโออย่างเดียวใช่ไหมครับมันจะมีวิดีโอสั้นๆสลับกับการทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อที่จะเช็คความเข้าใจของนักศึกษานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเอ่อเราเปิดโอกาสให้นักศึกษาที่ มีคือสะดวกเวลาไหนก็เรียนเวลานั้นนะครับในส่วนของ ยี่สิบ ชั่วโมงของแต่ละรายวิชาเหล่านี้นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะมีกำกับสักหน่อยว่าเอ๊ะภายในระยะเวลา หนึ่ง เดือนหรือ สี่ สัปดาห์ของ หนึ่ง รายวิชานี้เนี่ยคุณจะบริหารจัดการอย่างไรในการที่จะเรียนให้ครบตรงนี้นะครับแล้วก็รวมถึงว่าอาจารย์แต่ละท่านเองเนี่ยก็จะมีการดีไซน์และว่าโอเคเรียนเลคเชอร์ตรงนี้เสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวทำเรียน e-learning ตรงนี้ต่ออะไรเงี้ยครับเพื่อให้สามารถเอ่อเรียนให้จบครบภายในระยะเวลาที่กำหนดแล้วก็เพื่อให้ทันการสอบได้นะครับซึ่งพอพูดถึงการสอบเนี่ยนะครับหลายคนก็จะกังวลนิดนึงว่าเอ๊ะแล้วมันจะสอบกันยังไงใช่ไหมครับคร่าวๆเบื้องต้นเนี่ยคือเราจะให้เป็นการสอบออนไลน์ในแต่ละรายวิชาเพียงแต่ว่าเราจะมีการทำเหมือนกับว่ามีโปรแกรมคือจริงๆตอนนี้เรามีหลายโปรแกรมนะครับที่ที่สามารถทำได้คือการการทุจริตการในการสอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการสอบต่างๆเนี่ยนักศึกษาควรจะต้องมีแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ที่มีกล้อง นะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำการสอบเนี่ยจะต้องมีการเขาเรียกว่าเหมือนกับว่า ตรวจดูในห้องก่อนว่าไม่มีใครอยู่ด้วยนะอะไรเงี้ยครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตัวโปรแกรมเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะจับได้ว่าเอ๊ะคุณเปิดอยู่กี่หน้าจอ นะครับรวมถึงว่าคือมันจะมีบางซอฟต์แวร์ผมไม่แน่ใจเราใช้ตัวนี้ไหมบางซอฟต์แวร์เนี่ยที่อเมริกาเขาใช้คือมัน detect ได้ถึงขั้นว่าเฮ้ยคุณกำลังเปิด มือถืออยู่หรือเปล่าด้วยแต่นี้เดี๋ยวคณะทำงานจะไป work กันอีกทีนะครับแต่โดยคร่าวๆเนี่ยคือเราก็พยายามจะควบคุมมาตรฐานของการสอบให้มันให้มัน มีมาตรฐานในระดับหนึ่งเพื่อให้แน่ใจว่าบัณฑิตที่เราผลิตออกมาเนี่ยจะมีคุณภาพนะครับแล้วก็ในส่วนของ การสอบประเมินความรู้เนี่ยก็คือจะเป็นการสอบในที่ตั้งแทนนะครับเพราะว่าจะมีจำนวนนักศึกษาเยอะแล้วต้องสอบพร้อมกันทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้ตามศูนย์การศึกษาต่างๆครับทั้งห้าศูนย์ก็คือที่มีกทมมีพิษณุโลกมีสุราษฎร์นะครับแล้วก็อุดรแล้วก็โคราชนะครับแต่ละศูนย์ก็จะกระจายกันเอาที่สะดวกใกล้บ้านท่านนะครับ ส่วนกลุ่มอ๋อโทษทีครับก่อนไปพูดถึงกลุ่มเป้าหมายเราพูดถึง ไอ เอส ก่อนก็คือสารานิพนธ์หรือการค้นคว้าอิสระนะครับที่นักศึกษาทุกท่านเนี่ยเมื่อเรียนจบสิบสองวิชาเรียบร้อยแล้วอ่ะก็จะต้องทำตัวนี้แหละเหมือนโปรเจกต์จบนะครับก่อนที่จะไปสอบประมวลอีกทีหนึ่งซึ่งตัวนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยณปัจจุบันเราก็ทำกันอยู่ก็คืออาจารย์ที่ปรึกษาเนี่ยจะให้คำปรึกษาออนไลน์ซะมากกว่านะครับแต่แต่บางในบางกรณีเท่านั้นครับเป็น special case จริงๆที่อาจจะมีอาจารย์บางท่านเนี่ยสามารถไปประจำที่ศูนย์แต่ละศูนย์ได้แล้วท่านก็สามารถเดินทางไปติดต่อเพื่อขอรับคำปรึกษาได้เช่นกันนะครับแต่ว่าจะเป็นส่วนน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่าเราจะเน้นออนไลน์เป็นหลัก ส่วนกลุ่มเป้าหมายนะครับคือพอพูดถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยบางคนก็จะ เอ่อเริ่มไม่แน่ใจเลยเอ๊ะฉันควรจะเลือกเรียนที่ศูนย์การศึกษาไหมหรือควรจะเลือกเรียนออนไลน์ดีเงี้ยครับแล้วก็เลยอยากให้แบ่งลักษณะกลุ่มเป้าหมายตามตามความต้องการแต่แต่ละคนที่ไม่เหมือนกันนะครับอย่างแรกก็คือ เอ็ม พี เอ ออนไลน์เหมาะสำหรับคนที่ไม่สะดวกเลยในการเดินทางมาศูนย์อันดับแรกนะครับอย่างสมมุติผม ดูศูนย์พิษณุโลกเนี่ยครับก็จะมีนักศึกษาบางบางคนที่อยู่เชียงใหม่เชียงรายที่อยู่ไกลจริงๆอย่างเงี้ยครับเดินทางมาใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง กว่าจะเดินทางมาก็เหนื่อยแล้วอย่างเงี้ยครับอันเนี้ยจะตอบโจทย์มากนะครับขณะที่ตัว เอ็ม พี เอ on-site หรือที่เรียนตามศูนย์การศึกษาเนี่ยจะเหมาะกับผู้ที่สามารถเดินทางมาได้โดยสะดวกนะครับ อีกอันนึงที่ต้องคำนึงถึงคือช่วงเวลาในการเรียน คนที่เรียนที่ศูนย์การศึกษาต่างๆเนี่ยครับจะจะต้องโฟกัสเลยว่าโอ้ฉันสะดวกเสาร์อาทิตย์ นะครับแต่ว่าออนไลน์เนี่ย ก็คือฉันจะสะดวกอังคารพุธพฤหัสแน่ๆนะครับคือเสาร์อาทิตย์อาจจะมีติดกิจกรรมติดอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยครับด้วยแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยที่อาจจะเป็นตัวตัวตัดอันหนึ่งก็คือว่าเราสนใจที่จะ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆหรืออาจารย์ในคลาสเรียนหรือไม่นะครับตัวตัวนี้จะวัดได้ถ้า เอ็ม พี เอ ออนไลน์คือนักศึกษาไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องนี้มากนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดยังคิดว่าเอ๊ะปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนฝูงกับอาจารย์ในชั้นในชั้นเรียนเนี่ยยังมีความสำคัญอยู่ก็ยังสามารถทำการเรียนได้ที่ศูนย์การศึกษาใกล้บ้านท่านนะครับแล้วก็ ที่เหลือ อาจจะต้องส่งต่อให้อาจารย์ชุมพลต่อครับของผมมีเท่านี้ครับขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณอาจารย์ฤชากรมากครับเราฟังโครงสร้างหลักสูตร ฟังภาพรวมของหลักสูตรเป้าหมายของหลักสูตรแล้วไปแล้วนะครับ ฟังอาจารย์ฤชากรถึงวิธีการเนาะเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ในการเรียนเราก็พอมั่นใจได้ว่าน่าจะเข้าถึงความรู้ได้ไม่ยากนะครับ ทีนี้เนี่ยโอเคเราก็จะเราก็เวลาเราเรียนเนี่ยครับมันจะต้องมีกิจกรรมมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นเรียนด้วยเนาะไม่งั้นเราก็จะมีแต่ความรู้แต่ไม่มีการปฏิบัติฝึกปฏิบัติไปด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับกิจกรรมงานกลุ่มงานปฏิสัมพันธ์การศึกษาดูงานอะไรเงี้ยครับซึ่งหลักสูตร onsite ของเราเนี่ยมีอย่างเข้มข้นและเข้มแข็งมากนะครับ ที่หลักสูตรออนไลน์นะครับเราจะมีกิจกรรมพวกนี้ในรูปแบบไหนอย่างไรครับครับเรียนเชิญท่านอาจารย์ธนาพรช่วยบรรยายเรื่องนี้ครับ
อ๋อ ค่ะขอบคุณค่ะจริงๆหลักสูตรออนไลน์เนาะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะจุดอ่อนมันน่าจะเป็นเรื่องเออมันก็สะดวกแหละค่ะแต่ว่าบางคนบอกว่ามันขาดเสน่ห์มันขาดเสน่ห์คือมันไม่ได้มาเจอผู้คนมันไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมชั้นใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยจุดนี้เนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะ concern เหมือนกันนะคะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะในช่วงที่มีปฐมนิเทศอะค่ะเราจะจัดในลักษณะที่เป็นไฮบริดนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ยได้มีโอกาสมาเจอกันแต่ว่าถ้าท่านไหนไม่สะดวกเนี่ยก็สามารถที่จะออนไลน์มาได้นะคะแล้วก็กิจกรรมดูงานเนี่ยเราก็ยังมีในลักษณะที่เป็น onsite อยู่นะคะดูงานในสถานที่จริงด้วยนะคะส่วนกิจกรรมกลุ่มเนี่ยก็ยังมีนะคะแต่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับแต่ละวิชาเนาะทีนี้อยากจะเสริมท่านอาจารย์นิดนึงเนาะตอนแรกที่ท่านอาจารย์ชุมพลบอกว่าเอ๊ะปณิธานเราคือเราอยากจะสร้าง practitioner ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เนี่ยการเรียนรู้ที่ดีที่สุดก็คือการเรียนรู้จาก best practice ใช่ไหมคะเพราะงั้นเนี่ยในแต่ละวิชาเนี่ยทางเราเนี่ยก็จะมีการเรียนเชิญนะคะผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆมาจากสถานที่ต่างๆนะคะตอนนี้เนี่ยเราได้รับการตอบรับนะคะมาจากท่านเลขาธิการกพลนะคะท่านเลขาธิการกพนะคะที่ท่านจะเข้ามาช่วยเป็น guest lecturer ให้กับเราด้วยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะคะรวมถึงท่านทางพชด้วยนะคะค่ะ
ครับขอบคุณมากครับเรียกว่าการันตีได้ทั้งความรู้ในทางทฤษฎีและก็ได้ประสบการณ์จากผู้ปฏิบัติงานจริงนะครับเป็นผู้ระดับผู้เป็นระดับผู้บริหารของหน่วยงานภาครัฐชั้นนำนะครับที่จะได้มาแชร์ประสบการณ์ให้กับผู้ที่เรียนในหลักสูตรนี้ครับเป็นช่วงสุดท้ายนะครับของ section การเปิดตัวหลักสูตรแล้วครับอยากให้ท่านอาจารย์แต่ละท่านช่วยแนะเชิญชวนนะครับท่านที่รับชมอยู่นะครับทั้งที่ห้องนี้แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านครับว่า แนะนำนะครับให้มาสมัครเรียนกันหรือว่ามีช่วงสุดท้ายที่จะทิ้งท้ายให้กับคนที่สนใจในหลักสูตรนี้ครับเรียนเชิญอาจารย์พลอยก่อนไหมครับครับ
ก็จริงๆนะคะหลักสูตรของคณะดีทุกหลักสูตรเลยนะคะแล้วก็มีหลักสูตรปริญญาเอกด้วยขายของต่อนะคะปริญญาเอกทั้งไทยและปริญญาเอกอินเตอร์ด้วยนะคะซึ่งอนาคตเราก็จะมองไปถึงเรื่องของการเปิดออนไลน์สำหรับปริญญาเอกเช่นเดียวกันแต่ว่าลักษณะจำนวนอะไรนี้ก็อาจจะน้อยลงไปนะคะแต่ว่าก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะผู้ที่สนใจทุกท่านเนี่ยสอบถามรายละเอียดได้ก่อนนะคะเพราะว่าเรามีทั้ง onsite ด้วยแล้วก็ออนไลน์มาเพิ่มเติมนะคะสำหรับออนไลน์เนี่ยก็คิดว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนเป็นคนชอบเรียนอย่างเดียวนะไม่ใช่คนทำกิจกรรมเพราะฉะนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยก็คงเรียนเลือกเรียนออนไลน์เหมือนกันนะเพราะว่า มีเวลาในชีวิตน้อยที่จะทำหลายอย่างก็เลยคิดว่ามันตอบโจทย์มากกว่าสำหรับตัวเองนะคะแล้วก็คิดว่าคงมีคนอยู่ข้างข้างนอกอีกเยอะแยะเลยที่มีลักษณะชอบเหมือนกันแบบนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของเครือข่ายหรืออะไรมากนะคะแต่ใช้เวลาเนี่ยอย่างมีประโยชน์ไม่ต้องเดินทางเรียนเสร็จก็กระโดดขึ้นเตียงนอนได้เลยนะคะก็ไม่ต้องแต่งตัวไม่ต้องอะไรทั้งนั้นนะคะ
เรียนจากบนเตียงได้ไหมครับ
ได้ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าเขาเปิดหน้ากล้องนิดนึงนะว่ายังอยู่กับเรานะคะก็คิดว่าอันนี้น่าจะน่าจะตอบโจทย์สำหรับคนหลายๆคนด้วยเหมือนกันนะคะที่อาจจะบ้านอยู่ไกลหรือว่าอาจจะเดินทางไม่สะดวกนะคะก็อยากเชิญชวนว่าลองมาดูก่อนนะคะแล้วก็ตัดสินใจได้เพราะว่าชื่อชั้นของคณะรศก็คือมีมีเก่าแก่ที่สุดละนะคะแล้วก็มีสัดส่วนของศาสตราจารย์นะคะและอาจารย์ที่มีคุณวุฒิทางวิชาการแล้วก็ได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชั้นนำในต่างประเทศเยอะแยะมากมายนะคะซึ่ง
ได้
ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยเราสามารถที่จะเชิญท่านเหล่านี้มานะคะแล้วก็ประสานเวลาดูกันได้ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกับอะไรที่เราได้ได้กำไรเพิ่มขึ้นนะคะเรียนค่าเล่าเรียนไม่ได้เยอะมากแต่ว่าอาจจะมี วิทยากรมาจากทั่วโลกเลยก็ได้ซึ่งตรงนี้ไม่ต้องห่วงถ้าภาษาอังกฤษไม่เก่งนะคะจะมีล่ามคอยดูแลนะคะอาจารย์ที่เป็นคนสอนเนี่ยก็จะช่วยทุกอย่างนะคะก็คิดว่าน่าจะทำให้หาความรู้ได้หลากหลายขึ้นนะคะในโลกปัจจุบันนี้ขอบคุณค่ะ
ครับเรียนเชิญอาจารย์ฤชากรครับทิ้งท้ายกับผู้ที่สนใจอยากสมัครเรียนนิดหนึ่งครับ
ครับก็จริงๆให้ให้ทบทวนก่อนนะครับว่าเราตกอยู่ในกลุ่มเป้าหมายไหนเนาะคือเราสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้น ถ้าสะดวก onsite ก็ไปตามศูนย์การศึกษาครับแต่ว่าถ้าสะดวกออนไลน์ก็เรียนออนไลน์นะครับแต่ว่าจะไม่พูดเยอะเพราะว่าได้ข่าวว่าหลักสูตรออนไลน์ใกล้เต็มแล้วนะครับก็ถ้าสนใจก็รีบสมัครครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเชิญอาจารย์ธนพรครับเชิญครับ
ถ้าอย่างนั้นจะขอย้ำเน้นย้ำนะคะกำหนดการนะคะกำหนดการรับสมัครนะคะรอบแรกเนี่ยเราเปิดถึงวันที่สามสิบกันยานี้นะคะต้องรีบกันหน่อยนะคะเดี๋ยวที่นั่งจะเต็มก่อนนะคะแล้วก็ประกาศรายชื่อนะคะผู้มีสิทธิ์สอบนะคะสี่ตุลาคมนะคะสอบสัมภาษณ์เก้าตุลาคมนะคะประกาศผลคัดเลือกสิบห้าตุลาคมนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะทราบรายละเอียดเนี่ยอย่าลืมติดตามชมนะคะเฟซบุ๊กของเราด้วยนะคะค่ะ
ครับกำหนดการครับ ครับขอบพระคุณท่านคณะกรรมการผู้พัฒนาหลักสูตรทุกท่านนะครับกิจกรรมในวันนี้นะครับเสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยลงแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่การลงนามความร่วมมือระหว่างกรมการพัฒนาชุมชนนะครับท่านรองอธิบดีท่านผอ.ท่านผู้บริหารของกรมก็ยังอยู่ฟังเรานะครับขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะครับก็หวังว่านะครับจะได้ทางคณะรัฐประศาสนศาสตร์จะได้จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ให้กับทุกท่านนะครับได้รับชมแล้วก็ทางบ้านได้รับชมผ่าน Facebook Live ของคณะไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกิจกรรมจบลงเพียงเท่านี้ครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ